สวัสดีครับ
วะอะลัยกุมสลาม
Waalaikumsalam. แต่งตัวดีนะพวกนาย
ก็ปกติอยู่แล้วครับ
แล้วมหกปีนี้สอบเป็นไงบ้าง
โอ้โคตรเหนื่อยเลย แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างอะทดสอบ
ปกติเหมือนกัน
แล้วจบนี้จะเรียนที่ไหนอ่ะ
กะว่าจะไปเรียนมอนะแล้วนายอะ
มอเหมือนกันแล้วก็น่ะ
คณะศิลปศาสตร์นะ
โอ้แสดงว่าแข่งติดแน่เลยอ๋อแล้วอ่าเราไปอ่านหนังสือก่อนดีกว่า
ได้ได้ได้ แล้ววันนี้เราจะติวเรื่องอะไรอ่ะ
ปรากฏการณ์ของภูเขาไฟ
ของภูเขาไฟก็คือ
เป็นช่องเปิดบนผิวดาวเคราะห์หรือดวงจันทร์ซึ่งมีวัตถุที่อบอุ่นกว่ารอบๆออกมาจากภายใน เมื่อวัตถุดังกล่าวออกมาทำให้เกิดการปะทุ ซึ่งอาจเป็นการระเบิดปล่อยวัตถุขึ้นไปบนท้องฟ้า หรืออาจจะสงบมีเพียงการไหลเบาๆของวัตถุ วัตถุที่ออกมาจากหินหลอมละลายเรียกว่าลาวา เมื่ออยู่บนผิวโลกเรียกว่าแมกมา เมื่ออยู่ใต้ดินเรียกว่าก๊าซ ภูเขาไฟมีสามลักษณะคือ หนึ่ง ภูเขาไฟมีพลัง เป็นภูเขาไฟซึ่งเพิ่งเกิดการปะทุหรือกำลังจะมีการปะทุในอนาคต สอง ภูเขาไฟสงบ เป็นภูเขาไฟที่ไม่มีการปะทุแต่อาจจะเกิดขึ้นบางครั้งในอนาคต สาม ภูเขาไฟดับสนิท เป็นภูเขาไฟที่ไม่มีการเกิดปะทุอีกเลย
ไปอธิบายได้ ไปเกี่ยว
คณะคณะศิลปศาสตร์ก็คือเป็นเกี่ยวกับคณะภาษาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อฉันรู้แล้วเธอว่าเธอเก่งภาษาภาษาอังกฤษ
แล้วเธออะ
ฮะฉันไม่เก่งอะไรเลย
ฉันโง่ไง
โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้ยเป็นไงบ้างเอ้ยเป็นไงบ้าง โอ้เชื่อดีๆไม่ตาย เจอไงบ้างมึงเจ็บขานิดนึงนี่ระวังระวัง นั่นภูเขาไฟระเบิด โห
การป้องกันขณะภูเขาไฟระเบิด หนึ่ง สวมเสื้อคลุม กางเกงขายาว ถุงมือเพื่อป้องกันเถ้าภูเขาไฟและความร้อนจากการระเบิด สอง ใส่หน้ากากอนามัย แว่นตาทุกชนิดเพื่อป้องกันเถ้าภูเขาไฟ เตรียมเสบียงยารักษาโรค เครื่องใช้ที่จำเป็นรวมทั้งเครื่องมือสื่อสาร เช่น โทรศัพท์ วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม สาม ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างเคร่งครัด และเมื่อทางการสั่งอพยพ ให้อพยพออกจากพื้นที่ทันที อาจไปรวมตัวกันที่สถานที่หลบภัยทันที สี่ ไม่ควรอยู่ในอาคารสิ่งก่อสร้าง เพราะอาจถล่มลงมาจากแผ่นดินไหวหรือเถ้าภูเขาไฟ